ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ 2023 แก้ปัญหาแดนกลางลือลิเวอร์พูลสนซิลลินสตรอม เด็กมันแรงดีคล็อปเมินเมาส์หมายตาเกาลเกอร์เสริมแกล่ง เอาจริงบาซ่าคอนเฟิร์มมีคุยดึงเมสซี่กลับคัมป์นูสกายสปอร์ตเยอรมนีสื่อกีฬาชื่อก้องระบุลิเวอร์พูลกำลังสนใจที่จะดึงเยสเปอร์ลินสตรอมไปเสริมแกร่ง แต่ต้องดวลนอกสนามกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในดีลนี้ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวเยสเปอร์ลินสตรอมกองกลางจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปร่วมทัพตามการรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมนีสื่อกีฬาชื่อดังของเมืองเบียร์นะครับฤดูกาลนี้หงส์แดงมีผลงานโดยรวม drop ลงกว่าซีซั่นก่อนๆซึ่งหลายคนมองว่าปัจจัยหลักเป็นเพราะแผงกองกลางของพวกเขาไม่แข็งแกร่งเท่าเดิมแล้วล่ะครับจนทำให้เชื่อกันว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ทีมของกุนซือเจเก้นคล็อปจะพุ่งเป้าไปที่การช็อปมิดฟิลด์โดยที่มีจูดเบลลิงแฮมเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับกระทั่งล่าสุดสกายสปอร์ตเยอรมนีก็เชื่อว่าลินสตรอมเป็นคนที่ลิเวอร์พูลหมายตาเอาไว้เช่นเดียวกันโดยถึงแม้เขาจะเล่นเป็นปีกได้ด้วยแต่หลักๆแล้วเจ้าตัวรับบทบาทตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางอยู่บ่อยครั้งและฤดูกาลนี้ดาวเตะชาวเดนมาร์กก็เล่นได้อย่างโดดเด่นด้วยการทำไป7ประตูกับอีก2แอสซิสต์จากการลงเล่นบุนเดสลีกาเยอรมนี 22 นัดนะครับโดยสื่อเจ้าเดิมเสริมว่าลิเวอร์พูลติดต่อไปหาแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะขอซื้อลินสตรอมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วด้วยแต่ต้องแข่งกับอาร์เซนอลที่แอบเหลแข้งวัย 23 ปีอยู่เช่นเดียวกันโดยถึงแม้แฟรงก์เฟิร์ตตั้งค่าหัวเขาไว้ที่ 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,850 ล้านบาทแต่เชื่อว่าจำนวนเงินที่ 35-40 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,295-1,480 ล้านบาทก็น่าจะเพียงพอสำหรับการยอมทำให้แฟรงก์เฟิร์ตใจอ่อนนะครับ เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมสร้างแผงมิดฟิลด์ใหม่โดยหมายตาไปที่คอเนอร์กาลาเกอร์มิดฟิลด์ดาวโรจจากสิงห์ตัวน้ำเงินครามเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้หงแดงต้องการสร้างความแข็งแกร่งในแดนกลางเนื่องจากผู้เล่นที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยและก็ติอาโกอาคันตาร่าต่างสภาพร่างกายโรราตามวัยแล้วแหละครับโดยพวกเขาแสดงความสนใจอยากได้ตัวจูดเบลลิงแฮมจากเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ขณะเดียวกันมาเตอุสนูเนสมิดฟิลด์ของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สและก็เมสันเมาส์แนวรุกของเชลซีก็อยู่ในข่ายที่เดอะเรสอยากได้เช่นเดียวกันนะครับล่าสุดดิอินดิเพนเดนต์สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานว่าลิเวอร์พูลอาจจะเลิกสนใจเมสันเมาส์เพราะพวกเขาอยากได้คอเนอร์กาลาเกอร์มาเสริมแดนกลางแทนล่ะครับเนื่องจากมองว่าพละกำลังและความมุ่งมั่นของนักเตะเหมาะกับแนวทางการสร้างทีมของพวกเขาขณะที่ดาวเตะเลือดผู้ดีก็เชื่อว่าถ้าได้ย้ายไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์น่าจะช่วยยกระดับศักยภาพของเขามากยิ่งขึ้นแหละครับสำหรับเรื่องการย้ายทีมก็มีความเป็นไปได้นะครับเนื่องจากเชลซีจำเป็นต้องขายผู้เล่นออกไปหลายคนเพื่อไม่ให้มีปัญหาการละเมิดกฎการเงินหรือ Financial Fair Play เพราะมีรายงานว่าพวกเขาขาดทุนถึง 121 ล้านปอนด์หรือประมาณ 5,082 ล้านบาทเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาขณะที่ซีซั่นก่อนขาดทุนไปถึง 153.4 ล้านปอนด์หรือราว 442.8 ล้านบาทเลยทีเดียว ทางนี้เชลซีทุ่มเงินเสริมทัพอย่างมหาศาลนะครับ โดยที่ท็อดด์ โบลี่เจ้าของคนใหม่ชาวอเมริกัน ควักกระเป๋าเสริมทัพไปถึง 500 ล้านปอนด์หรือประมาณ 21,000 ล้านบาท ในช่วง 2 ตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาล่ะครับ รองประธานสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งกาตาลันยืนยันว่าพวกเขามีการติดต่อพูดคุยกับฝั่งเมสซี่เพื่อพยายามดึงกลับมาสู่ทีมอีกครั้ง ราฟา ยูสเต้รองประธานสโมสรบาร์เซโลนายืนยันว่าเขามีการติดต่อกับฝั่งลิโอเนลเมสซี่เพื่อเจรจาให้นักเตะกลับมาค้าแข้งในสเปนอีกครั้ง โดยแนวรุกวัย 35 ปีกำลังอยู่ในช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งและจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงต้นสังกัดปัจจุบันในช่วงหน้าร้อนนี้ แต่ยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาออกไปแต่อย่างใดนะครับทำให้มีการคาดการณ์กันว่าเขาอาจจะเป็นฟรีเอเจนต์และย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวอีกครั้ง และจากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีหลายสโมสรอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม ทั้งทางเมเจอร์ลีกของสหรัฐอเมริกา และทีมในตะวันออกกลาง รวมถึงยักษ์ใหญ่แห่งกาตาลัน ที่อยากให้เขากลับมาปิดฉากอาชีพการค้าแข้งที่นั่นแหละครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ